ทำกับเขาเป็นด้วยเหรอ
อืม
เออเดี๋ยวมันก็เป็นเองนั่นแหละ
พระเจ้าค่ะ
สักประเดี๋ยวเดียวมันก็เป็นเองนั่นแหละ
บิด
คงไม่ยากหรอกมั้ง ว่า
ห้าปีแล้วกูยังทำไม่เป็นเลย ฮะอะไรกูคุย
มึงก็มึงมึงก็มาขอกูอะมึงก็มาขอกูอะ
เออ
อ๋ออันนี้หมายความว่าก่อนจะเรียนเนี่ยต้องต้องจ่ายค่าเทอมก่อนว่างั้น
ใช่
ถึงจะเรียนได้ ไอ้หนู
พระเจ้าค่ะ
แล้วไอ้หนูเนี่ยพอจะจ่ายค่าเทอมได้บ้างอย่างลูก
เออตอนนี้ข้าพเจ้าและก็พ่อนึกแม่ไหมได้เตรียมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โอ้
อยู่ที่ว่าเขาสองคนจะขอกันเมื่อไหร่
มึงก็มีแฟนด้วยเหรอ มึงก็มีแฟนด้วยเหรอ
มีดิ
มึงทำเป็นก็เปล่า
เอาเป็นว่าทำไม่เป็นแหละแต่ว่าเดี๋ยวอยู่ด้วยกันนะมันก็ดีกันเองอะ
ลักษณะนี้โรงเรียนนี้จะเปิดเนอร์เซอรี่แน่ๆ
อืม เออ
กูรู้แล้วกูก็เก็บตังค์อยู่ไง
นี่อะไรกันต้องทำกับเขาเป็นแล้วเหรอ
อืม
เออเดี๋ยวมันก็เป็นเองนั่นแหละ
พระเจ้าค่ะ
สักประเดี๋ยวเดียวมันก็เป็นเองนั่นแหละ
บิด
คงไม่ยากหรอกมั้ง ว่า
ห้าปีแล้วกูยังทำไม่เป็นเลย ฮะอะไรกูคุย
มึงก็มึงมึงก็มาขอกูอะมึงก็มาขอกูอะ
เออ
อ๋อ อันนี้หมายความว่าก่อนจะเรียนเนี่ยต้องต้องจ่ายค่าเทอมก่อนว่างั้น
ใช่
ถึงจะเรียนได้ ไอ้หนู
พระเจ้าค่ะ
แล้วไอ้หนูเนี่ยพอจะจ่ายค่าเทอมได้บ้างอย่างลูก
เออตอนนี้ข้าพเจ้าและก็พ่อนึกแม่ไหมได้เตรียมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โอ้
อยู่ที่ว่าเขาสองคนจะขอกันเมื่อไหร่
มึงก็มีแฟนด้วยเหรอ มึงก็มีแฟนด้วยเหรอ
มีดิ
มึงทำเป็นก็เปล่า
เอาเป็นว่าทำไม่เป็นแหละแต่ว่าเดี๋ยวอยู่ด้วยกันนะมันก็ดีกันเองอะ
ลักษณะนี้โรงเรียนนี้จะเปิดเนอร์เซอรี่แน่ๆ
อืม เออ
กูรู้แล้วกูก็เก็บตังค์อยู่ไง
นี่อะไรกันต้องทำกับเขาเป็นแล้วเหรอ
อืม
เออเดี๋ยวมันก็เป็นเองนั่นแหละ
พระเจ้าค่ะ
สักประเดี๋ยวเดียวมันก็เป็นเองนั่นแหละ
บิด
คงไม่ยากหรอกมั้ง ว่า
ห้าปีแล้วกูยังทำไม่เป็นเลย ฮะอะไรกูคุย
มึงก็มึงมึงก็มาขอกูอะมึงก็มาขอกูอะ
เออ
อ๋ออันนี้หมายความว่า